สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตปัจจุบันเปี๊ยกโปสเตอร์เรียกได้ว่าเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และศิลปินแห่งชาติสำหรับเปี๊ยกโปสเตอร์อดีตช่างวาดภาพป้ายโฆษณาภาพยนตร์ก่อนมาเอาดีด้านการกำกับหนังผู้ที่เคยกำกับหนังไทยมากกว่า 28 เรื่องในยุคแรกๆนิยมตั้งชื่อภาพยนตร์ด้วยคำพยางค์เดียวจนกลายเป็นเอกลักษณ์มีผลงานสร้างชื่อเสียงอย่างโทนชู้ผลงานสร้างชื่อในยุคต่อมาได้แก่วัยอลวนภาพยนตร์รักวัยรุ่นซึ่งเปี๊ยกยังใช้ดาราหน้าใหม่นำแสดงคือไพโรจน์สังวรีบุตรและลลนาสุลาวันฉีกแนวภาพยนตร์ในยุคนั้นทำเงินได้จำนวนมากทำให้มีการสร้างภาคต่อคือรักอุตลุดและชื่นชุลมุนตามมาทั้งไพโรจน์และลลนากลายเป็นดาราดังเปรียงปร้างในชั่วข้ามคืนเปี๊ยกจบมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวัดราชาธิวาสจบการศึกษาระดับปริญญาจากวิทยาลัยเพาะช่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์เริ่มทำงานในปีพุทธศักราช 2496 โดยเป็นช่างเขียนอยู่ที่ร้านไพบูลย์การช่างรับเขียนป้ายโฆษณาสินค้าต่างๆวาดรูปปกนิตยสารต่อมาได้เขียนภาพด้วยสีโปสเตอร์ลงในคัตเอาท์ซึ่งต่างจากช่างเขียนคนอื่นที่ใช้สีน้ำมันต่อมาจึงให้เขียนโปสเตอร์หนังของโรงภาพยนตร์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งเปี๊ยกเริ่มผันตัวมาสร้างภาพยนตร์ในวงการบันเทิงซึ่งในเดือนสิงหาคม 2513 ภาพยนตร์เรื่องโทนได้เข้าฉายที่โรงภาพยนตร์เฉลิมไทยและได้รับผลตอบรับที่เกินคาดทำให้ชื่อเสียงของเปี๊ยกผู้กำกับหน้าใหม่ติดอยู่ในวงการภาพยนตร์แต่นั้นมาจนทำให้เปี๊ยกตัดสินใจทิ้งพู่กันหันมาเอาดีทางกำกับภาพยนตร์และมีผลงานติดต่อกันมาทุกปีนอกจากนี้เปี๊ยกยังเป็นนักสร้างและส่งดาราให้กับวงการภาพยนตร์มาแล้วหลายต่อหลายคนหลังจากที่ใช้ชีวิตในการกำกับภาพยนตร์มาแล้ว 26 ปีถึงเรื่องสุดท้ายออกฉายในปี 2538 อย่างเรื่องบินแหลกจากนั้นเปียกก็กลับไปใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่บ้านกลางหุบเขาปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจนถึงทุกวันนี้และในปี 2554 เปียกยังได้แสดงภาพยนตร์ครั้งแรกในชีวิตกับภาพยนตร์เรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านในบทลุงเทืองและได้รับรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงสาขานักแสดงสมทบยอดเยี่ยมไปท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ